เนี่ย กำลัง กำลังจะเป็นร่างเรือ เมืองสวยงามมากเลย เนี่ยเดินทะลุโอนทาวมา แล้วก็ กำลังจะไปลงเรือ น้องๆไม่รู้ถึงไหนแล้ว น้องๆถึงไหนแล้ว สวยงาม วิ่ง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  ไฟเขียว ไฟเขียวไฟเขียว เอ้ยเอ้ยเอ้ย วิ่งข้ามถนน
เลี้ยวผิดทาง
เดี๋ยวผิดทาง
ดูรถนะ
วิ่งข้ามถนน นะ ให้ดู ให้ดูเมืองอันนี้ อันนี้อันนี้น่าอันนี้น่าจะเป็นโรงแรมใช่ไหมนะ จีจี น่าน่าจะเป็นโรงแรม มีแม่น้ำมีน้ำ อันนี้เป็นแม่น้ำ น่าจะเป็นร่องเรือตรงนู้นแหละ ไม่รู้ น้องๆเดินถึงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวตามน้องๆไป มีไกด์นำเที่ยวนะคะ ไม่ใช่มากันเปล่าๆมากันไม่รู้เรื่องมีไกด์นำเที่ยว มาเจจี
ฮัลโหล
ฮาย
Have a nice day. Holiday to happy.
เย้
เออวรอสวาฟสวยมาก เมืองแห่งเวนิสโปแลนด์ค่ะ
อันนี้ YouTube นะ
จ้า
ลง YouTube นะ
จ้า
จ้า
เอ่อจากได้ location โรงแรมไปอีกหน่อยนึงมนมนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
อ่า โอเค
เนี่ยอันนี้อันนี้ อันนี้เป็นโรงแรมใหญ่มากเลยเนี่ยมีมีน้ำด้วยอยู่ด้านหน้าโรงแรม
ตัวนะ
ด้านหน้าโรงแรมโรงแรมใหญ่มาก เมืองวรอสวัส
Thank you
วรอสวัส
เราไปแล้ว วัดลอสวับ
วรอสวัส
มาเร็วเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนไม่ทันเพื่อน
พูดยากว่ะ ชื่อชื่อเมืองเขาพูดยาก
วัดสวับ วัดรอสวับ
ภาษาที่นี่พูดยาก
เออ
วัดรอสวับ
เดินเดินไปลงเรือ เดินไปลงเรือ
ตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปร่องเรือนะคะ
อ่า
ร่องเรือชม นี่สายอะไรก็ไม่รู้
อ๋อสายชาร์จ ชาร์จไม่ออกถูก
เป็นร่องเรือชมสะพานค่ะ เมืองวารอสวัฟนะคะ จะเป็นเมืองแห่งสะพานค่ะ สะพานเยอะมาก สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตามมาค่ะ
เย้
Come with me, let's go.